วันนี้พี่ชายมาจากในเวียงนะครับ เมืองเชียงใหม่นะ ก็เอาของที่แบบไม่ได้ใช้ละ เจอน้ำท่วมที่เพิ่งผ่านไปด้วยไปปีที่แล้วนะ จะมีฝาขนมครกแล้วก็ หม้อดินเผา รูปแบบต่างๆนะครับผม แล้วก็ มีตัวแมวตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็แจกันนี่กับแมวตัวนี้นะ แล้วก็นู่น ผมนำไปเสียบตรง เขาเรียกว่าเสาข้างบนละ เดี๋ยวเสาหลายๆอันเนี่ยเดี๋ยวจะไปเสียบข้างบนนะ ก็จะคิดอยู่ว่าจะเอาไปใช้ทำอะไร แล้วก็ มีแจกันอีก2อัน ก็คิดว่ามาไว้ตรงนี้ดีกว่า นี่นะ ตรงนี้ นะครับ เป็นแจกันที่ อันนั้นก็แตกร้าวแล้ว แต่ว่าก็สวยนะ ก็แต่งสวนแต่งสวน นะครับนี่ เป็นภาพวาดสวยงาม นะส่วนอันนี้ก็ มีภาพวาดเช่นกันนะครับผม นะเป็นธรรมชาติ นี่ ก็ถ้าเกิดมองจากมุมตรงน้ำตกนี้ อันนี้ก็ผมมาตั้งนะเตรียมไว้ เดี๋ยวจะขึ้นมาที่ ปลายเสานี่แหละ นี่ ถ้ามองจากน้ำตกตรงนี้ย้อนกลับไป ก็สวยดีนะ เป็นที่นั่งตรงนี้เห็นไหม เอาไว้ประดับสวน แต่เดี๋ยวที่เหลือนั่น เดี๋ยวจะดูอีกทีนึงว่าจะตกแต่งไว้ตรงไหนก็เดี๋ยวเสร็จแล้วคอยมาดูชมนะครับผม ส่วนต้นไม้ก็เดี๋ยวค่อยๆตกแต่งไป ใช่ครับผม สวยไหม <laughs> เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน อันนู้นล้างก่อน อันนี้ก็อีกอันหนึ่งกระถาง ล้างเดี๋ยวหาที่วางนะครับ ก็ประมาณนี้นะ พี่ชายก็เอามาให้นะครับ เพราะว่าอยู่ที่บ้านเขาก็ ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร โอเค เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวไว้พาเที่ยวชมสวนอีกทีหนึ่งนะ สวัสดีครับ นี่ที่นี่ก็ สวนในฝัน ก็ไม่ได้ฝันอย่างนี้หรอก ตกแต่งอะไรได้ก็ทำไปนะครับผม ให้มีความสุขที่สุดแล้วก็ ออกมาดูแล้วดูดีอะไรประมาณนี้นะ สวัสดีครับ ช่องริโชค อย่าลืมกดติดตามและช่วยแชร์ด้วยนะ เห็นอะไรก็ไปเป็นไอเดียในการตกแต่ง ใครทำรีสอร์ทอะไรก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สวัสดีครับ